ความลับในใจเขาที่ไม่เคยบอกคุณคืออะไรกันนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ มาค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แม่หมอขอ 5 ใบค่ะ ให้คุณนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินึกถึงคนที่เราอยากจะถามถึงเขาได้เลยนะคะ เรามาดูซิว่าเขามีความลับอะไรในใจที่ไม่เคยบอกให้เรารู้เลย มาจ้า <coughs> ใบแรกนะคะ อัศวินถือดาบ ใบที่สองนะคะ อะไรเอ่ย ใบที่สาม สองเหรียญ ว้าว ไพ่ดาบก็มาจ้า 6 ดาบ สุดท้าย 2 ไม้นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ว้าว ใต้สำรับนะคะ เป็น The World โอเค มาเรามาดูกันเลย คาดว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่เคยปริปากบ่นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ มีอะไรเขาจะเป็นคนที่เก็บไว้ในใจ ลำบากแค่ไหนก็เก็บเอาไว้ เหนื่อยยากทุกข์ใจอะไรก็ตามแต่มีเรื่องมีปัญหาอะไรไม่สบายใจก็มักจะเก็บเอาไว้นะคะ สิ่งที่เขานะคะสิ่งที่เป็นความลับในใจเขานะคะ ที่ไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ ก็มันน่าจะเป็นบางมุมเป็นอารมณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีความรู้สึกว่าเหนื่อยท้อนะกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่ได้เจอ แต่เขาก็พยายามที่จะไม่พูดออกไปเพื่อให้คุณเนี่ยนะคะ สบายใจนั่นเองค่ะ แต่ว่าลึกๆในใจอ่ะคนอย่างเขาเนี่ยนะคะ ก็มีอ่อนแอมีเข้มแข็งเอ้ยไม่ใช่มีอ่อนแอ มีมุมที่แบบบอบบางไม่เข้มแข็ง ด้วยเหมือนกัน บางครั้งเขาก็อยากจะ ปลดปุ้งแบบอยากจะระเบิดนะคะ อยากจะแบบว่า ระบายอารมณ์อะไรออกมานะคะ แต่เขาก็ไม่ทำเพื่อที่อยากจะให้คุณเนี่ยซึ่งเป็นคนที่เดินไปกับเขาเนี่ยนะคะ ไว้ใจเขาแล้วก็แบบว่าไม่คิดมากอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจเขาว่าเขาเนี่ยนะคะจะนำพาคุณผ่านสิ่งต่างๆไปได้ด้วยกันนั่นเองจ้าและนี่ก็คือความลับในใจเขานะคะ ที่เขาไม่เคยบอกคุณมันก็อาจจะมีบางมุมที่เขาอ่อนแอบ้างเหนื่อยท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบว่าไม่พูดมันออกไปเพื่อให้คุณสบายใจนั่นเองจ้ะแต่ว่าเขาก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องแบบคิดมากหรืออะไรทั้งสิ้น ให้เชื่อใจเขายังไงเขาก็จะพาเราสองคนเนี่ยนะคะผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วจ้าไปถึงปลายทางไปถึงฝั่งฝันแน่นอนจ้าและนี่นะคะคือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี้จ้าเป็นยังไงกันบ้างคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างอบอุ่นเนาะอบอุ่นตรงที่ว่าเขาแบบแบบไม่อยากให้เราไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วพร้อมที่จะแบบเดินไปกับเรา นั่นเองค่ะแม้กระทั่งคำว่ารักอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่เคยพูดเลยก็ได้นะคะ เป็นยังไงคะพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังใต้คลิปได้นะจ๊ะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักเข้ามาพูดมาคุยกันหลังไมค์ได้จ้าแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่หัวข้อหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย